ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วเด้อครับ ได้ทับพี่กับกระตาครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะอีกคือเก่าครับ มาก็จะพ้นผลเคลียร์ทั้งหลังคนได้แล้วบ่แม่
จ้าสวัสดีจ้า
ได้แล้วบ่
<laughs> บ่ท่านใดจักดอก
เห็นเลยเด้นี่ เห็นแล้วครับนี่
เออ
เห็นแล้ว เห็ดเผาะใหญ่นะครับ
อู้คือดอกใหญ่แท้
อืมใหญ่เลยแม่
ดอกใหญ่แล้วเนาะ
เคลียร์เห็นนี่บางอย่าง
ย่ามมันบ่ทันใหญ่
นี่ดอกนึงครับ ยังไงมันแต่รุ่นใหญ่ๆครับ ว้าว อืมนี่
มันแตกด้วยเหรอ
แมน โอ้นี่เด็กอันนึงครับ
เอาทางท่านด่า
แมนแม่แพนด้ากับมาเลย นี่ ปาดไข่ใหญ่เลยครับ สายตาครับ มานมานมานครับ นี่อุญอยู่ครับ เคลียร์ขึ้นมาเลย อยู่ข้างก้อนหิน เติมกันครับ เติมใส่กันครับ เคี่ยมข้างกระตาเพิ่นก็ดู เคี่ยมนี่ ซุ่มพ่นดินแล้วกับมีครับซุ่มพันพ่นกับมีขาวๆ กำลังเกิดถมไว้ นี่กำลังเป็นเสือขึ้นครับ ถมไว้ก่อนให้มันใหญ่ครับ แม่พันดากับมาน้ำครับ นี่ผมเห็นอยู่นี่ นี่ บัตรสีได้ มันเป็นสีได้ครับสามสี่ไข่วาง
ได้บ่ยาก
ขันใหญ่อยู่เด้ขันเห็นน่ะนะ ถ้าว่าเห็นผันแห้งไปเลย เดี๋ยว สามครับ นี่อีกบ่ นี่ดี ขึ้นมาพี่บ่ นี่บ่ตั้ง เกิดบ่หลายครับแต่ว่าหังพอได้หาอยู่ดิ พอได้ยางครับพอรอยางอยู่ ได้หาดอกครับจุ่มนี่ กำลังขึ้นครับ ดอกนี้ แตกๆสามครับ ได้สี่หาไข่ครับมองนี่ มีป่ะ เอาไว้บนแกนี่ครับ เจอทั้งที่บ่ บ่เห็นครับ อีกสองดอกครับ โอ้ยหลายกว่าสองอยู่ครับ ห้าครับอืม กำลังเป็นจุ่มขึ้นเลย ได้ห้าครับ ครับนี่ก็กลับมาบ้านแล้วครับมาเบิ่งเห็ดเผาะที่เราหามาได้มื้อนี้ครับแล้วก็ล้างไว้แล้วเรียบร้อยครับนี่เด้ อันนี้ได้อันกระชายครับหน่อกระชายนี่เด้ซุมจั่งซี้มันสิหยำกรึบๆเลยครับ นี่เริ่มมัน
อืมนุ่มหมดตอนนี้นะ
มุมๆเลย แม่นพี่ยับมาเบิ่งอัน อันนี้ครับ
เก็บมือได้ก็ได้แต่พอแกะ
ลำอีหลอกก็ต้มไว้เรียบร้อยสิแกงใส่ เห็ดเผาะครับ ต้มลำอีหลอกจักหน่อยครับพอมันมุบๆแล้วก็จั่ง ใส่น้ำยานางลงไปเลย หลังจากเราต้มลำอีหลอกแล้วครับ พอมุบๆจักหน่อยเราก็ใส่ข้าวเบือลงไปเลยครับ ใส่ข้าวเบือแล้วก็ตามด้วยน้ำยานางครับ ท่าหม้อฟดจักหน่อยหนึ่งครับแล้วก็ใส่ เห็ดเผาะลงไปเลยครับบัดนี้ หมั่นคนนะครับมันสิติดหม้อ หลังจากนั้นก็ใส่เห็ดเผาะลงไปเลยครับ จุดเด่นมื้อนี้ครับ แกงเห็ดเผาะเก็บมาสดๆอีกแล้วครับมื้อนี้ เต็มหม้อเลย พักไว้ให้หม้อฟดครับ
แกงเห็ดเผาะก็สุกแล้ว
หม้อฟดแล้วครับสุกแล้วเดี๋ยวคนสิชิมอีก
ชิมมันก่อนเด้อบัดนี้
อือฮึ เป็นจั่งใดน้อ เป่าซะก่อนเด้อ ฟ้าร้องครับฝนสิตกโอ้ฝนตกแล้วเรียบร้อย บ่แม่นฝนสิตกฝนก็ตก พอดีไปเก็บเห็ดเผาะเมื่ออีก
เอาผักลงไป
อันกระชาย นัวบ่
แซ่บอยู่ มันนั่น คันได้กินเห็ดเผาะได้ดอกมันร้อน
อืม มันร้อนครับ อืมตาแซ่บบ่ครับ เดี๋ยวสิเอาดอกกระเจียวใส่เด้อครับบัดนี้ ใส่ดอกกระเจียวลงไปเลยครับ หลายหลายอย่างเลยเต็มหม้อเลยเรา
แซ่บอยู่หอม ใส่ยอดกระชายพร้อมบ่
แม่น
แกงเห็ดเผาะ
กระชายความโป่ง
อืม ยอดมันบ่แม่นหัวมันเนาะ
อืม
ใส่ยอดยอดมัน ลำอีหลอกก็พร้อมโป่งเดี๋ยวนี้ เห็ดเผาะก็พวมออกหากออกบ่หลาย
ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยครับ สุดยอด ครับตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วครับแกงเห็ดเผาะเราก็สุกเรียบร้อยแล้วครับจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ไป เก็บเห็ดเผาะนำกันครับจะพ้อกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับ